พลัดมาไกลจากบ้านเกิดเมืองนอน ความจนมันพร่ำสอนบอกให้จากจรห่างถิ่นไป พลัดเข้ามา อยู่ในโลกของเจ้านาย แรงกายถวายแลกสิ่งที่นายจ่ายเป็นเงินตรา นายกำหนดเวลา พัดเอาตัวตนจากคนหนึ่งคนไปกับลม กลมกลืนกับสังคมนินทาว่าร้ายให้จนชิน อดทนต่อสิ่งได้ยินทำมาหากินเพื่อหนี้สิน สักวันคงโบยบินได้กลับคืนถิ่นที่จากมา ฉันขอแค่เวลา
ครับคันนี้ก็อยู่ของขั้นตอนของการ ปรับจูน นะครับอันนี้ก็จะปรับจูนเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรถ รีโวตอนเดียวนะครับจากฉะเชิงเทรา นะครับมีลำโพงอยู่ด้านหลังนะครับเป็นตู้โมบายอยู่ในนู่นนะครับชุดหนึ่ง ครับแล้วก็มีที่ประตูนะครับ อันนี้เป็น10นิ้วเลยนะครับปลั๊กแปร GTX นะครับตัวโหดตัวดุ ตัวนี้รายละเอียดโอ้ต้องบอกว่าเป็นที่ชื่นชอบนะครับของนักเล่นนะครับที่ มุ่งหวังนะครับในเรื่องของความไพเราะ นะครับความไพเราะมากๆเนี่ยนะครับ จึงนะครับเจาะจง เป็นรุ่นนี้นะครับแล้วก็ใช้ดอกที่ไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่านี่คือหน้าตัดขนาด10นิ้วนะครับจึงทำความดังได้แบบมหาศาลเลย นะครับติดตั้งในรูปแบบของไฟประตูปรับมุมองศาไปที่ตั้งการทำงานนั้นนะครับไปในตำแหน่งที่เราจะฟังจริงๆนะครับ แล้วก็ Tweeter นะครับ อันนี้เป็น5นิ้ว GTX โอ้โหใหญ่มากนะครับ ไอ้นะครับแล้วก็ power amp นะครับ2ตัว นี่เป็น Ground Zero แอมขับกลางทั้งหมดเลยครับกับกลางขับแหลม ส่วน DSP นะครับเป็นของ Gohon ได้เลย ตัวนี้นะครับปรับจูนในระบบของคอมพิวเตอร์เลย หน้าปรับ DSP นะครับอยู่ตรงโน้น ฝั่งโน้นก็คือคาบานะครับอันนี้คานี้เคยติดเครื่องเสียงมาแล้วนะครับก็เราก็ทำช่องปิดลำโพงให้ อันนี้เป็นตู้ซับนะครับ12 นิ้ว GTX นะครับเป็นรุ่น XL นะครับตัวนี้เป็นรุ่นค่อนข้างใหญ่นะครับจะเห็นว่าหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบ อะไรอะ แคปล่า นะครับ สวยงามมาก ผมบอกได้เลยว่าถ้าใครได้ฟังคันนี้ เสียงนั้นจะต้องติดหูไปอีกนานนะครับ เสียงที่แบบว้าวจัดๆอย่างแน่นอนนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ